นี่ครับ หนึ่งลูกแต่ว่าเล็กตัวนี้ อาจจะสะท้อนแสงสักหน่อย นี่ครับหนึ่งลูก แต่ว่าแสงแดดส่องอาจจะสะท้อนสักหน่อยนะครับ วันนี้ก็มาหาหอยหอมเหมือนเดิม นี่ครับเราก็ควัดเขี่ยไปเรื่อยๆแบบนี้ ขุดตามรูไปเรื่อยๆ นี่ครับอีกหนึ่งลูก มันจะเป็นคุยๆหม่องมันอยู่ครับ หอยป่านี่ก็รู้สึกว่าสิบ่หน่วยใหญ่ปานใดครับ ลูกเล็กอยู่หอยป่า หมดครับ เหลือแค่นี้สามลูก งัดขอนออกครับ นี่งัดขอนออกก็เจอแล้ว หนึ่ง สองครับ สาม จากขอนไม้ดอก สามลูกครับ สี่ครับนี่ จากขอนไม้ดอกนะครับนี่ สี่ลูก นี่อีกหนึ่งลูกครับ ตรงนี้ครับ จากปลายขอนไม้ดอกงัดออกเมื่อกี้นี้เป็นห้าครับ นี่อีกหนึ่งครับนี่ ตัวนี้อีกหนึ่งครับนี่ ตรงเมื่อกี้นี้ครับ นี่ครับ โอ้โห อีกสองครับ อืม ได้จากขอนไม้ดอกครับ เพราะว่าจะซ่อนอยู่ตามใต้ขอนไม้ นี่ครับ งัดออกจากขอนตัวนี้เมื่อกี้นี้ ได้หกเจ็ดลูกครับ มาดูว่าด้านทางนี้จะมีบ่ครับ อาจจะอยู่ตรงเดียวพูดมดครับ น่าจะมีอยู่ปลายขอนอย่างเดียว หกลูกเจ็ดลูก อ่า ตัวนี้ได้หกเจ็ดครับ อ่า เจอกันคือเก้านะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ ใกล้จะเที่ยงแล้วครับ ประมาณ ห้าโมงแล้วก็เลย ย่างเปลี่ยนดอนครับตอนนี้ ซึ่งเขาก็ได้ผ่านดอนนึงไปแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็ย่างเปลี่ยนดอนมาอีกดอนนึง เป็นดอนใหม่ ตอนนี้ก็ย่างความอัน ให้หน้าอยู่ครับ ก็อาจสิคู่ค่าจักน้อยเนาะครับ การย่างก็ได้ อาจสิ สะท้อนจักน้อย เพราะว่ากำลังสิเริ่มเข้าป่าแล้วครับนี่ เราได้ย่างความมัน ทุ่งมาใหม่แล้ว อ้าวเข้าป่าที่สองครับ รอชมว่าป่านี่สิเป็นจังได สิมีหอยหอมหอยเลือหรือไม่ รอดูครับ เป็นอัน หนูครับขวัดออกมาเนี่ย บริคุดเลยครับนี่สองลูก ง่ายๆเลยครับ น่าจะเป็นหนูครับ ขวัดออกมาโอ้นี่โอ้โห บ่แม่นเนาะครับ สงสัยจะเป็นหนูขวัดออกมาไว้ครับ เพราะว่านี่มี รอยเหมือนกับหนูเข้าครับ เราก็จะขุดครับตัวนี้ รอส้มครับ นี่อีกหนึ่งครับนี่ด้านนอก นี่อยู่ อยู่ตื้นๆเลยครับนี่ ใกล้ๆกับตรงที่หนูมันควัดออกมานี่ครับ อ้าวถือว่าได้สามแล้วครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ขุดเลย